พี่หลวยก็เป็น เชฟทำอาหารเหมือนกันทำอะไรอร่อย
ทุกอย่าง
อัน
นี่
โอ้
นี้
เฮ้ย
ย
สองดอกแล้วคุณ
โดนโดน
ไข่ครอบค่ะ
เขาเรียกว่าไข่ครอบ
ไข่ครอก
ค่ะ
นั่นเนี่ยคือสำหรับแบบพวกหนุ่มๆนะกินแล้วกระชุ่มกระชวยแล้วก็ไข่ครอบเนี่ย ชอบน้ำยำที่นี่
อืม
ที่นี่เขาถึงเครื่องไง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับสวัสดีครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ และผมกุเมธตือโกยสมบูรณ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตือครับ วันนี้พี่ตือเขาแบบ proudly present ภูมิใจนำเสนอครับเพราะ
อืม
ครับ
เขาเป็นคนจังหวัด
ภูเก็ต
เราก็คิดถึงทางใต้เนาะผมเป็นคนหาดใหญ่เนาะคนสงขลาเฮ้ยมีอาหารใต้อะไรอร่อยอร่อยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอาหารใต้ที่เต็มโต๊ะแล้วก็พี่เสนกับพี่หลวยอยู่กับเราในไทยนิยมชมอร่อยตอนนี้ครับผม
อ่า อ่า อืม
นี่คือเจ้าของร้านของเรานะครับพี่หลวยและพี่เสนครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หลวยก็เป็นเชฟทำอาหารเหมือนกันทำอะไรอร่อย
ทุกอย่าง
อัน
นี่
โอ้
นี้
ย
เฮ้ยสองดอกแล้วคุณ
โดนโดน
ทีมงานผมบอกผมว่าถ้าพี่จะทานอาหารใต้พี่คิดถึงบ้านโดยเฉพาะรสชาติแบบภูเก็ตวันนั้นเราพอดีคุยกันถึงขนมหวานภูเก็ตโอเอ๋วเขาบอกมีที่นี่โอเอ๋วคือมีที่นี่โอเอ๋วนี่เป็นอาหารหวานขนมหวาน
อ่า
ค่ะ
ภูเก็ต
เป็นวุ้นที่ทำจากกล้วยนะครับ
ฮั่นแน่
อ่าเป็นวุ้นที่ทำจากกล้วย
คุณดูอาหารบนโต๊ะเราสินะครับมาดูอาหารจานนี้เป็นอะไรครับพี่หลุยครับ
มามาดูอาหารคาวกันครับ จะไม่เหมือนที่อื่น
สามสหายปลายด้ามขวานค่ะ
โอ้
อืมดู
โอ้โ
โหเป็น
ชื่อ
หชื่อ
ไงจานนี้คุณ
แค่ชื่อ
นี่ผมอยู่กับนักกวีหรือเปล่าเนี่ย
แค่ชื่อยังเป็นบทกวีเลยอะครับ
โอ้
สามสหายปลายด้ามขวานนะครับนี่
ไหนๆคุณหยิบคุณหยิบมาให้ชมหน่อยมีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
อ่ะคุณอามคุณอาม
ค่ะ
สามสหาย
นี่
ค่ะ
ปลายด้ามขวาน
มันงดงามตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ
เอ อ นี่
โอ้โหเนี่ย
อันนี้เป็นคือโป๊ะจากนราธิวาส
คืออะไรนะครับพี่
ข้าวเกรียบปลา
ข้าวเกรียบปลาพี่พี่เรียกว่า
จากนะ คือโป๊ะ
คือโป๊ะนะคือโป๊ะนะ
อ่า
ภาษายาวี
นี่เหรอ
เป็นภาษายาวีคือ
ภาษายาวีจ้ะ
นี่เหรอ
โป๊ะอ่ะคุณลองดู
เขาเรียกว่าทรงก็งามนามก็เพราะ
เนี่ยคือโป๊ะ
อ
ทอดมันนี่เป็นืเล็บครุฑ
ม
ค่ะนี่ใบแบบ
ใบใบเล็บครุฑ
ใบใบเล็บครุฑคือใบนี้นะ
นี้ค่ะ ค่ะ
อ่าทอดมัน
ใบเล็บครุฑก็ไม่ใช่หาดูได้ง่ายๆนะและลูกชิ้นปลา
อ่า
ค่ะ
ลูกชิ้นปลานี่คือมาจากไหนครับ
คุณอามคุณอามถือนานไปแล้วเอาละคุณอามพูดไปนะ
ครับ ครับ
ผมผมจิ้มแล้วผม
โอ้โห
อันนี้คือ
จิ้มก่อนละ
โอ้
ลักษณะใช้
ขอจิ้มก่อน
โห
มือ
ละขอจิ้มก่อนละ
ดีนะคุณเป็นคนมือ
เอา
ไม่เป็นไร
สะอาดอ่าคุณจะทำอะไรอย่างนี้ได้
ถูกต้อง
อืม
ดีไหม
อืมอร่อย
เป็นไง
ทอดมันอันนี้ต้องถือว่าเป็นทอดมันอะไรครับพี่
อร่อยมาก
ถ้ามันไม่เล็บคุด
ผมลองนิดหนึ่ง
เอา สามสหายไปดำ
นะแข็งนอกแต่จะนุ่มใน
อืมอร่อย
อืมอืมอืมเมนูที่สองเนี่ย
ไข่ครอบค่ะ
เขาเรียกว่าไข่ครอบ
ไข่ครอก
นั่นเนี่ยคือสำหรับแบบพวกหนุ่มๆนะ กินแล้วกระชุ่มกระชวยแล้วก็ไข่ครอบเนี่ย ชอบน้ำยำที่นี่
อืม
ที่นี่เขาถึงเครื่องไงมาถึงทางใต้เนี่ยก็ต้องนึกถึงอันนี้เมื่อกี้ผมถามคุณตอนที่อยู่ในรถบอกพี่จิ๊บอยากทานอาหารใต้คุณชอบอะไรคุณบอกผม
ใบเหลียง ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่ คุณก็คงอาจจะทานมาหลายร้านแล้วผมขอถามคุณหน่อยว่า
อืม
ผักเหลียงที่นี่กับกุ้งเสียบเป็นอย่างไรคุณจิ๊บ
ครับ ครับ
ลองดู
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ อืม ครับ
เข้าปากเลย
ดูแล้วน่าทานคือไม่ต้องเยอะอะแต่ดูเต็มอิ่มอะคุณดูดิ
ผักเยอะนะในจานเนี่ยใช้ผักเยอะนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ดูดิเออ เออ
อันนี้ใบเหลียงก็มาจากภาคใต้นะคะ
เออ ครับ
อืม
แต่ละช่วงมาจากระนองภูเก็ต
ครับอ่าพังงาบ้างอะไรบ้าง
ค่ะชุมพร
แต่ผัดให้ได้อย่างนี้ก็ไม่ง่ายนะพี่หลวย
พังงา
อ่ามัน
ค่ะ
เนอะจะผัดดูเหมือนง่ายดูเหมือน
มันมันผักสีมันไม่อ่า
ยากยากยากใบเหลียงผัดยากมากค่ะ
ง่ายนะ
อ่า
นั่นไง
เราต้องใช้ไฟให้พอดี ค่ะ
อืม
ไฟ
ค่ะ
อ่า
ไฟ
ใช้
เคล็ดลับอยู่ที่
อืม
แก๊สใช้แก๊สให้พอดี
อยู่ที่ไฟฮะ
ค่ะ
อืม
ฮะฮะ
ขวาสุดผม
เอ่อเป็นสตอของภาคใต้ค่ะ
ครับ
อันนี้เนื้อวัวหั่นผัดเครื่องแกงใต้
เนื้อวัวหัน
ค่ะ
อันนี้ดีกว่านะครับทางใต้ทางใต้ของเราหมึกดำ
อืม อ่า
หมึก
เรา
โอ้โห
ผัดน้ำดำค่ะ
ขึ้นชื่อ อันนี้ก็ไม่ง่าย
อ่า
นะ
ปลาหมึกผัดน้ำดำ
ปลาหมึกผัดน้ำดำโอ้โหคุณดูปลาหมึกคุณต้องกำลังดีนะครับตัว
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องใหญ่มาก
ตัวไม่ต้องใหญ่มาก
อ่า
อืม
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะมันหวาน
และบางช่วงค่ะและบางช่วงก็มีไข่ด้วยอยู่
อ่า ครับอ่านี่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 โอ้โหนี่มีไข่ด้วย
ใช่ไหม
อ่ะลองดูคุณตือ
ค่ะ
นี่อันอันนี้อีกทรงนะคุณอามเห็นไหม
เป็นไงพี่อาร์มเป็นไงเป็น
อืม
นะ
ไง
อืม
หมึกดำก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นน้ำฉ่ำๆแบบที่เราเห็นนะอ่า
อืมอืมอืม
อันนี้จะคลุกคลิกน่ารักนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู
อืม ข้าวสวยร้อนๆนะปลาหมึกตัวแบบประมาณเท่านี้นะ คืออร่อยมากนะคือความกลมกล่อมของรสชาติทางใต้อยู่ที่นี่จริงๆทางใต้เนี่ยเขาต้องมีนี่เนี่ยดูปลานี่ปลาอะไรครับ
ปลากระพง
ปลากระพงชิ้นต้องเท่านี้แกงเหลืองเนี่ยคุณผู้ชมดูอร่อยนะ
อืม อืม
อร่อยมาก
<coughs> อร่อยมากอร่อยมากครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเผ็ดแล้วนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมผักพื้นบ้านเสริมไปด้วยนะครับ
ครับ
อยากให้ทานปลาจาระเม็ดราดซอสภูเก็ต
อืม อ้าว
อันนี้
จะได้มีความหวาน
อันนี้อันนี้เมน
อันเนี้ยเขาบอกผมบอกว่าเป็นเหมือนกับมาร้านนี้ต้องสั่งสิ่งนี้
ละมุนหน่อยนึง
อืม
นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยคือปลาจาระเม็ดโอ้โหพูดถึงปลาจาระเม็ดเราอยู่ทางใต้เนาะเราเหมือนแบบดินแดนแห่งท้องทะเลหนึ่งในปลาที่อร่อยที่สุดคือปลาจาระเม็ด
ค่ะ
อืม
คนทางใต้ทั้งคนไทยเชื้อสายจีนชอบกินปลาจาระเม็ด แต่วันนี้ที่คุณได้เห็นคือปลาจาระเม็ดซอสภูเก็ต
อืมฮึ
ซอสภูเก็ตมาจากไหนก่อนครับพี่หลุย
อ่า
มาจากเอ่อ โรงงานที่เขาผลิตที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าสมัย
อืม
อืม
ก่อนนะคะภาคใต้อะ
ครับ ขออนุญาต
การขนส่งลำบาก
ครับ
เอ่อแต่ละจังหวัดก็จะมีซอสเป็นของตัวเอง
อืม อ่
อืม
ค่ะ
า
จังหวัดตรังก็มีซอสตรา
ครับ
อืม
แพะ
อ่า
อ่าจังหวัดภูเก็ตก็จะมีซอส
อ่า ครับ
ให้พี่ตือ
ตรารถบรรทุกนะครับตรารถบรรทุก
อ่า อ่า
นะฮะชื่อร้านเครื่องเค็มจันแสงภูเก็ตนะครับ
อ่า
พอดีบ้านพ่อผมปู่ผมเนี่ยเป็นคนอำเภอถลางแล้วโรงงานเนี่ยอยู่ข้างบ้าน
อ่า อ่า
เดินไปเนี่ยได้กลิ่นหอมถั่วเหลืองที่ทำแบบ
นะ
โบราณเลยเป็นองค์เออ
ทำซอสอ่ะทำซอสถั่วเหลืองเออ
ฮะ ซอสถั่วเหลืองนะครับ
เนี่ยแล้วคุณดีดูเนื้อ
เป็นมาเป็นซีอิ๊วนะฮะซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะครับ
ครับ
เป็นของดีของจังหวัดภูเก็ตนะครับอ่าต้องขอเอ่ยเลยเพราะว่าเนี่ยมันอยู่ใน
ใช่ นะครับ แล้วพอพี่หลวยพูด
มันอยู่ในนี้ละ
ว่าในสมัยก่อนเนาะแต่ละจังหวัดการเดินทางคมนาคมขนส่งอะไรต่างมันยากแต่ละจังหวัดก็เลยมีอัตลักษณ์ของตัวเอง
อืม อืม อืม
ใช
อืม่
ค่ะ
อย่างซอสเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ภูเก็ตก็เขาจะไม่เหมือนใคร
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ส่งให้เด็กกรุงเทพ
อืม
ก็เลยต้องเอ่อ
กินสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
เรียกว่าแต่ละที่มีของดีประจำท้องถิ่น
ของดี
ของตัวเอง
โอ้เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ของตัวเอง
แล้วก็สั่งมาเพื่อมาให้คนกรุงเทพ
ของดี อืมอืม
ได้ลอง
ที่ห่างไกล
นะฮะที่อย่าง
อ่า
ที่ค่ะได้ลองดู
แกได้ลองดูว่าเป็นยังไง
โอ้ของดี
ค่ะ
นะครับ
มากคุณอามอันนี้ของดีมาก
ครับ นะพี่เสนเจอพี่หลวยอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้วดูรสชาติ ปลาจาระเม็ดซอสภูเก็ต
อืม แต่แต่เบสเนี่ยเป็นซอสของร้านที่บอกจริงแต่ต้องมีฝีมือของสองเทพนี้ด้วยนะอ่านะครับ
เป็นไงพี่อาม
คือทอดปลาให้อย่างเนี้ยก็ไม่ง่ายแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมลองมาก่อน
อืม อืม อ่า อืมอืม
กรอบนอกนุ่มใน
นะแล้วก็เนื้อปลาข้างในต้องนุ่ม
จ้าพี่
ค่ะ
ฉ่ำกำลังดี
ค่ะ
อืม
จังหวะไฟมันต้อง
ได้
ต้องได้
นะ เมนูนี้
เมนูสุดท้าย
อืมหืมอันนี้สวยงาม
แกงไตปลา อันนี้ก็ไปเป็นชุดหมี่หุ้นไตปลา
มีหุ้น
จริงๆคนทางเหนือเนี่ยบางทีอาจจะมองว่าเออก็เหมือนเส้นหมี่
ค่ะ มี
นะ
อ่าอ่า
ขาวอะค่ะมี
หมี่ขาวหรือ
มีขาว
ขาว
เส้นหมี่
มี
ค่ะ
เขาเรียกหมี่หุ้น
ขาว
มีค่ะแต่
อืม
อืม
ช่วงหลังบางครั้งลูกค้าต้องการขนมจีนด้วย
อ่
ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้า
า
อ๋
ว่าต้องการ
นะนะ
อ
ค่ะ
เขาคิด
คนก็ทานขนมจีนไตปลาจานนี้คือ
ค่ะ ค่
อ่า
จานขนมจีนน่ะ
ะ ค่ะ จาน
อืมแต่กิน
พูดง่ายๆจาน
ขนมจีนใช
กับแกงไตปลา
ขนมจีน
่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือแกงไตปลา
แกงไตปลา
แกงไตปลา
อืมอืม
ผมจะเป็นคนบอกพวกคุณว่ารสชาติเป็นอย่างไร
อืม
นะครับ
ทันทาน
คือแกงไตปลานี่คือแกงไตปลาแบบต้นตำรับอะคุณ
อืม
อืม
เป็นแบบแกงไตปลารสชาติหาทานยากอะ
อืม
คือจะ ถ้าผมจะซื้อฝากแบบคนทางใต้แล้วไปให้คนทางใต้ด้วยกันแล้วเสียบไตปลาต้องซื้อตรงนี้
อ้าว
เอารสแบบ authentic รสแบบของแท้
ไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับมีกลิ่นของของปลา มีกลิ่นของความเป็นทะเล
อืม
ของสมุนไพร
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่าพี่หลวยกับพี่เสนไม่พยายามให้เผ็ดเกินไป
เยอะๆค่ะ
อ๋อ
เหมือนทำให้ลูกกิน ราคาย่อมเยา
อืมอืมอืม
ราคาแพง ร้านนี้เป็นอย่างไรเออ
อืมอืม
มาร้านนี้ทานสามสหายปลายด้ามขวานซึ่งเป็นออเดิร์ฟในราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ
ห้นึ่งร้อยบาทจริง
สุดยอดครับ
ผมชอบอันนี้ที่ได้เห็นอยู่คือเนื้อวัวหันผัดสตอที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่คุณผู้ชมว่าราคาเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท อ่าสมราคาแต่ราคานี่คือเนื้อวัวหันนะคุณนะสตออันนี้คือสุดยอดผมชอบอันนี้ดีกว่าถ้าคุณจะมาทานแบบเขาเรียกว่าแกงเหลืองอย่างเงี้ย
โอ้เออใช่สตอ อืมอืม อืมอืม โอ้โหอันนี้ อือหือ
สามชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณมาทานที่บ้านฉลองได้ในราคาเพียง
พี่อา
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ตายแล้วว่ะ
เฮ้ยเออ
<laughs> อยากให้ทายอันนี้สมมุติผมไปซื้อปลาจาระเม็ดอย่างเงี้ยขนาดเงี้ย
อืม
สามร้อยสิบสี่ร้อยผมต้องมีนะครับซอสอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเอาให้แบบ คือเนื้อของขิงเขิงที่ทำผมให้หกร้อยห้าสิบ
จานนี้ครับถ้ามารับประทานบ้านฉลองครับตัวขนาดนี้นะครับเนื้อหนาขนาดนี้นะครับซอสเฉพาะกิจขนาดนี้
ภูเก็ต อืม อืม
สามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
โอ้เสียงตบมือต้องมาโอ้โ
เป็นไปได้ยังไง
สามสามร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าจริงๆแล้วผมมีความรู้สึกอยากขอบคุณครับอยากขอบคุณพี่เสมขอบคุณ
ห อืม โอ้โห
พี่หลวยพ
ขอบพระคุณมากครับ
ี่สองคนทำให้อาหารใต้
อืม
ในมื้อนี้เนี่ยเป็นอาหารที่แบบทำให้ผมคิดถึงบ้านครอบครัวที่สุดท้ายคือชอบทำอาหารนะครับและในที่สุดเปิดร้านที่ประสบความสำเร็จอย่างบ้านฉลองที่เรามาในวันนี้ปีนี้ปีที่เก้าแล้วนะ
ค่ะปีที่เก้า
อืมอืม
ใช่ไหมครับแล้วผมมั่นใจได้เลยครับว่าจะเป็นร้านอาหารใต้อีกร้านหนึ่งที่จะเป็นร้านในตำนานไทยนิยมมาชมวันนี้แล้วเนี่ยมารับประทานที่นี่แล้วไทยนิยมต้องขอบอกว่าร้านบ้านฉลอง
เต็มค่ะ
ฉลอง
อร่อยครับ
อร่อยครับ